เอ็งชื่ออะไร
พลอย
อายุ
ยี่สิบ
งานอดิเรก
ทำขนม
อร่อยไหม
อร่อยดี
เอาไง สู้ไม่สู้
สู้
ผมรู้จักพลอยครั้งแรกตอนอายุสิบห้า เธออยากเป็นนักมวยอาชีพ
อยากเป็นจริง
ไม่รับ
โค้ชรับหน่อยทำเองรับแล้วนะขอบคุณค่ะ
พลอยเป็นเด็กฉลาด
โค้ชลืมกุญแจอะ
ขยัน มุ่งมั่น
ทำเองเหรอ
เป็นที่รักของพี่ๆในค่าย
กางเกงกลับด้านอะ
เฟี้ยวอ่ะ เธอเฝ้าสังเกต และฝึกฝน หนึ่งสอง ตีมัด ลบ จนถึงขั้นกลายเป็นแชมป์เยาวชน ครั้งแล้ว ครั้งเล่า
นี่
อร่อยดี
สูตรใหม่ทำเอง
ดี ลองอะไรใหม่ๆ
โค้ชอยากลองอะไรใหม่ๆป่ะ
อะไร
พออยากข้ามรุ่น
พ่อเฮียอะไรแพ้นะ
ชนะมาเยอะละ
ไอ้ไอ้ไอ้จบเซอร์ไพรส์
ยิ้มหน่อย
พลอยชนะ
เร็ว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 เย้
ใครเอารถมาจอดตรงนี้
เอ็นติดพ่อให้รถโค้ชให้อะไร
ให้ใครมวยเลยไหมโค้ช
จริงปะเนี่ย
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน พลอยก็ยังเหมือนเดิม ขยัน มุ่งมั่น และสู้ไม่เคยถอย
มาอึ๊บ
นี่แหละ คือคุณสมบัติที่ดีของนักมวยอาชีพ
โอเคค่ะสิบกล่องนะคะ เดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้ค่ะคุณโอม
คิวบา บ้าไปแล้วเหรอ มันคนละรุ่นกัน
พออยากข้ามรุ่น
อีกแล้ว ลองดู
สู้ไม่สู้
สู้
เซอร์ไพรส์
การชกต่อไปจะทำให้ผู้ป่วย
พลอยต่อยมวยไม่ได้อีกแล้ว
ได้
พลอยเป็นไงมั้ง
อยากเป็นจริง
พลอยพลอยมาเร็วพลอยเร็ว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 มามา
พี่เดชสวัสดีพี่
จบแล้วเองจะไปทำอะไร
อยากเป็นนักมวยอาชีพ แต่ก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
มวยเองอ่ะ อาจจะมีแพ้มีชนะ แต่ขนมเองเนี่ย น็อกทุกคน อืมอร่อย
น้องคะ
คะ
พี่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เหมาะกับธุรกิจน้องดีนะคะ ราคาไม่แพงด้วย
พี่มีพื้นที่ใหญ่กว่านี้ไหมคะ พออยากข้ามรุ่น